สวัสดีค่ะชื่อป้าเพนค่ะอายุ5 3แล้วค่ะยิ่งอายุมากก็จะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมค่ะเวลาสระผมนะคะสระไปสระมากผมก็จะหลุดออกมาเยอะมากหลุดออกมาเป็นกำๆเลยค่ะใช้แชมพูแม้ก,ก็หลายยี่ห้อแล้วนะคะผมก็ยังร่วงมากกว่าเดิมแต่บางทีสระก็ยังมันแล้วก็คันมากกว่าเดิมอีกอะค่ะ ก็ยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ถูกใจเลยค่ะมีวันนึงค่ะว่าจะไปดัดผมค่ะที่ร้านทําผมแถวบ้านนะคะไปสระผมแล้วก็ทําผมช่างสระผมเขาก็เห็นว่าผมของเราอะร่วงเยอะแล้วก็ขาดช่างเขาก็เลยแนะนําผลิตภัณฑ์ของไลโอมาค่ะตอนแรกก็ลังเลยอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่ามันจะดีไหมก็เลยลองไปศึกษาอาา่านสรรพคุณของเขาดูก็เห็นแล้วว่าเออมันน่าจะดีนะก็เลย เปิดใจลองใช้ดูเซตนี้เลยค่ะมี3ตัวนะคะตัวแรกก็จะเป็นตัวของแชมพูตัวนี้ก็จะช่วยลดในการหลุดร่วงของเส้นผมลดความมันความคันนะคะตัวที่2ก็จะเป็นคิมมนวดค่ะคิมมนวดก็จะช่วยให้บำารุงฟื้นฟูผมที่มันแห้งแกตกปลายะคะ่ะก็นวดทิ้งไว้ประมาณสัก 1- 2นาทีนะคะหลังจากที่สระผมแล้วก็เป่าผมให้มันแห้งแล้วเราก็มาฉีดตัวนี้เลยค่ะตัว Hair t o น i c ตัวนี้ให้ทั่วหนังศีรษะแล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะคะนวดให้ทั่วโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะตัวแฮร์โทนิกตัวนี้นะคะดีมากก็จะช่วยปลูกผมเร่งผมให้ยาวช่วยลดความคันความมันและที่สําคัญ ช่วยเสริมรากผมให้แข็งแรงได้ดีด้วยค่ะตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลจากปกติที่หวีผมออกมาแล้วผมหลุดร่วงออกมาเยอะมากตอนนี้ร่วงน้อยลงกว่าเดิมรู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้นแล้วก็หนาขึ้นที่สำคัญก็คือไลผมงอกขึ้นมาใหม่ แนะนำเลยค่ะเพราะว่าไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซิลิโคนผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วค่ะว่าปลอดภัยค่ะกัญชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม